ผิวแห้งกร้านขาดน้ำดูไม่ชุ่มชื้นไม่เด้งฟูไม่อิ่มน้ำต้องลองใช้ สาม ครีมซองเซเว่นตัวนี้ครับคัดมาแล้วว่าดีจริงเด็ดจริง สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับน้องโก้กันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องก็จะมารีวิว สาม ครีมซองเซเว่นที่ถูกและก็ดีที่มีส่วนผสมของเจ้าตัวไฮยาเข้มข้นนั่นเองใครนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของผิวหน้าดูหมองคล้ำขาดการบำรุงหน้าโทรมหน้าแห้งกร้านนะครับหน้าไม่อิ่มน้ำไม่เด้งฟูแนะนำว่าต้องลองเจ้าสามซองนี้เลยนะครับถ้าอย่างนั้นนะครับเราไปเริ่มต้นกันที่ซองแรกกันเลยดีกว่าครับสำหรับซองแรกนี้นะครับเชื่อว่าหลายคนต้องรู้จักหลายคนต้องเคยลองใช้กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับนั่นคือเจ้าซองนี้เลยจาก Clear Nose นะครับเขามีชื่อว่า Clear Nose นะครับ Dark Spot Bright Solution Serum นั่นเองครับสำหรับเจ้าซองแรกจาก Clear Nose เนี่ยนะครับทุกคนต้องเคยใช้กันอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็คุณลุงเป็นสาวกไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ใช้เป็นไซส์เต็มของเขาอยู่นะครับขึ้นขวดที่สองเรียบร้อยแล้วนะครับขวดที่สองนี่ก็ใกล้จะหมดเต็มที่แล้วสำหรับซองนี้นะครับต้องบอกว่าเขาเป็นเซรั่มที่มีความเข้มข้นมากๆนะครับแล้วก็สามารถเติมความชื้นเติมความกระจ่างใสให้กับผิวได้อย่างดีมากครับสำหรับส่วนผสมหลักๆนะครับของเจ้าตัวนี้นะครับเขาก็บอกว่ามันมีไฮยาลูรอนที่เข้มข้นนะครับถึงแปดโมเลกุลเลยทีเดียวสามารถช่วยเติมความชื้นให้กับผิวให้ผิวดูเด้งฟูดูอิ่มน้ำมากยิ่งขึ้นแล้วผิวก็จะค่อยๆกระจ่างใสขึ้นด้วยส่วนผสมนะครับไม่ว่าจะเป็นวิตามินซีนะครับคอลลาเจนนะครับแล้วก็เจ้าตัวแซลิลลี่นะครับที่สำคัญคือเจ้าตัวนี้นะครับเขามีความอ่อนโยนมากๆเลยทีเดียวสามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวครับสำหรับเนื้อเซรั่มของเขาครับคุณผู้ชมจะเป็นเนื้อใสๆขุ่นๆแบบนี้นะครับดูเข้มข้นอาจจะเหนอะหนะหรือเปล่านะครับแต่พอเวลาเกลี่ยลงบนผิวแล้วมันจะเป็นน้ำๆแบบนี้เลยครับสามารถทำให้ผิวของเรานะครับมีความชุ่มชื้นขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้แล้วก็ซึมลงสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียวครับเจ้าตัวนี้นะครับจึงเหมาะสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่อาจจะผิวค่อนข้างแห้งกร้านขาดการบำรุงนะครับแล้วก็ต้องการความกระจ่างใสให้กับผิวนะครับเพราะเจ้าตัวนี้นะครับมันก็ช่วยในเรื่องของการลดเลือนจุดด่างดำรอยสิวต่างๆนะครับแล้วก็ความหมองคล้ำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวใครที่สนใจสามารถไปลองกันได้สำหรับ Clear Nose เจ้าสองนี้ครับซองถัดมาสำหรับซองที่สองนะครับเพิ่งจะรีวิวไปแมปแมปนะครับจะบอกว่าซองนี้ก็ชอบมากๆเหมือนกันขึ้นซองที่สองไปเรียบร้อยแล้วนะครับหลายคนเนี่ยให้การตอบรับเจ้าซองนี้ค่อนข้างดีมันคือเจ้าตัวนี้เลยนะครับจากจุฬาเฮิร์บครับเขามีชื่อว่าจุฬาเฮิร์บนะครับกลูตาไฮยา Booster Serum หรือว่าหัวเชื้อเร่งผิวใสกลูตาไฮยานั่นเองครับสำหรับคุณสมบัตินะครับของเจ้าซองสีแดงแรงฤทธิ์นี้นะครับจะบอกว่าจุฬาเฮิร์บทำออกมาได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นหัวเชื้อกลูตาไฮยาที่มีความเข้มข้นนะครับเพราะว่าเขาสามารถนะครับบำรุงผิวของเรานะครับปรับผิวเนี่ยให้ดูสว่างดูกระจ่างใสขึ้นได้ภายในเจ็ดวันเพราะเขาบอกว่ามันมีความเข้มข้นมากกว่าครีมบำรุงทั่วไปถึงสิบเท่าเลยทีเดียว สามารถปรับผิวให้มีความกระจ่างใสแล้วนะครับ ก็สามารถช่วยลดเลือนในเรื่องของจุดด่างดำรอยสิวรอยดำต่างๆ ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ ด้วยส่วนผสมหลักๆเลยนะครับ นั่นคือเจ้าตัวกลูตาที่มีความเข้มข้นนะครับ ช่วยปรับผิวให้ดูกระจ่างใสแล้ว ก็ยังมีไฮยาที่มีความเข้มข้นนะครับ ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวให้ผิวดูชุ่มชื้นดูอิ่มน้ำดูเด้งฟูมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญนะครับก็ยังมีส่วนผสมนะครับเป็นสารสกัดจากธรรมชาติอย่างเช่นเจ้าตัวส้มสีเลือด กระเจี๊ยบแดงนู่นนี่นั่นอีกด้วยนะครับตัวตัวนี้จึงน่าใช้มากๆเลยทีเดียวครับสำหรับเนื้อเซรั่มของเขานะครับคุณผู้ชมจะเป็นเนื้อใสๆแดงๆแบบนี้นะครับดูเข้มข้นดูเหนียวเนอะหนะหรือเปล่านะครับต้องบอกว่าเวลาเกลี่ยแล้วนะครับคุณผู้ชมมันสามารถให้ความชุ่มชื้นกับผิวตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะครับตัวนี้จะตอบโจทย์มากๆสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ต้องการในเรื่องของความกระจ่างใสเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็จะเน้นในเรื่องของการเติมความชุ่มชื้นตามมานะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำให้ทุกคนได้ลองถ้าใครเป็นคนที่ชอบเซรั่มที่เนื้อบางเบามากๆครับและซองที่สามนะครับซองนี้ไม่อยู่กับตัวนะครับแต่จะบอกว่าเคยลองใช้แล้วชอบมากๆเลยทีเดียวนะครับนั่นคือเจ้าซองนี้เลยจาก L'Oreal นั่นเองนะครับเขามีชื่อว่า L'Oreal Revitalift นะครับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ Hyaluron Serum นั่นเองครับสำหรับคุณสมบัตินะครับของเจ้าตัวนี้นะครับสิ่งหนึ่งนะครับที่คุณลุงชอบมากๆเลยนะครับนั่นคือการระบุนะครับความเข้มข้นของสาร Active Ingredient มานะครับอย่างเช่นเจ้าตัวนี้เขาก็ระบุมาเลยครับว่าใส่มาประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Hyaluronic Acid นะครับที่มีความเข้มข้นมากๆเลยทีเดียว ถามว่า หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นผลหรอจะบอกว่าคุณผู้ชมครับจริงๆแล้วในสกินแคร์นะครับใส่แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินนี้นะครับก็ถือว่าเห็นผลได้ดีมากๆแล้ว ซึ่งเจ้าตัวนี้ใส่มาถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งถือว่าเห็นผลลัพธ์ได้อย่างดี ช่วยในเรื่องของการเติมความชื้นให้กับผิวนะครับให้ผิวดูเด้งฟู ดูอิ่มน้ำแล้วก็ดูสว่างกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญคือช่วยเติมร่องลึกนะครับหรือว่าพวกริ้วรอยลดเลือนริ้วรอยต่างๆนะครับได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เขาเคลมไว้แบบนั้นนะครับภายใน สี่ สัปดาห์เลยทีเดียวนะครับแล้วก็เนื้อเซรั่มนะครับบางเบาซึมลงสู่ผิวได้ง่ายเติมความชื้นให้ผิวตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยทีเดียวครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเหมาะกับใครบ้างจะบอกว่าเหมาะสำหรับคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับที่ต้องการความชุ่มชื้นให้กับผิวนะครับการใช้ Hyaluronic Acid นะครับจะบอกว่าจริงๆแล้วทุกคนสามารถใช้แล้วก็ใช้ต่อได้ยาวๆตลอดชีวิตเลยนะครับเท่าที่เราสามารถจะใช้ได้นะครับคุณผู้ชมการเติมไฮยาลูรอนให้กับผิวนะครับจะทำให้ผิวเนี่ยมันดูเด้งมันดูอิ่มมันดูฟูอย่างที่เขาเคลมจริงๆนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้ก็แนะนำว่าสามารถใช้ได้กับทุกคนโดยเฉพาะใครที่มีปัญหาในเรื่องของผิวดูแห้งๆโทรมๆนะครับหมองๆไม่ค่อยอิ่มไม่ค่อยฟูตัวนี้เป็นตัวที่ตอบโจทย์มากๆครับเป็นไงบ้างครับสำหรับครีมซองเซเว่นนะครับที่มีส่วนผสมของไฮยาเข้มข้นนั่นเองนะครับใครที่ยังไม่เคยลองใช้เจ้าส่วนผสมนี้นะครับแนะนำว่าต้องไปลองเลยนะครับคุณผู้ชมจะรู้สึกว่าผิวหน้ามันดูเด้งมันดูอิ่มมันดูฟูขึ้นจริงๆนะครับสามซองนี้เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆอย่าลืมไปลองใช้ถ้าใครเคยใช้แล้วเป็นอย่างไรแชร์บอกคุณลุงหน่อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คุณลุงไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย